กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ พี่น้องทุกคนเนาะ พี่น้องทุกท่าน บ่ว่าทั้งในประเทศและต่างประเทศพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วเนาะ ตอนนี้ข้อยก็อยู่ในเมืองพี่น้องเอ้ย อยู่ในตัวเมืองเซโนแหละ เพราะว่าเข้ามาซื้อเครื่องไปให้ยายแสนเนาะ มีพี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ฝากเงินมาให้ ให้บอกว่าให้บ่าวเตียงน่ะซื้อข้าวสารอาหารแห้งไปให้ยายนี่เนาะ ข้อยก็จัดมาเต็มชุดเลยพี่น้อง ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทยเด้อ ที่ส่งเงินมาให้บ่าวเตียงซื้อเครื่องไปให้ยายแสนมื้อนี้เนาะ ก็มีหลายท่าน แต่ว่าเพิ่นให้งดออกชื่อพี่น้อง เพิ่นให้บอกแค่ว่า FC ทางประเทศไทยเนาะ แค่นี้ เพิ่นบ่ให้ออกชื่อพี่น้องเอ้ย แต่จั่งใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะ แทนยายแสนนำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็ เฮาซื้อหยังแน่ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง แต่ว่าทันได้แจกแจง เดี๋ยวสิไปไล่ทีละอย่างทีละอย่างอยู่บ้านยายแสนเนาะ มื้อนี้เฮาก็อยู่ในท้ายรถแล้วแหละ เฮาซื้อเครื่องเรียบร้อยเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลย โอเคพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง อันข้อยก็ได้ซื้อมาแล้วพี่น้องเอ้ย เบิดนี่ทั้งหมดนี่ก็เกือบล้านพุ้นแหละเนาะ ก็หลาย 5 6 7 แสนพุ้นแหละพี่น้อง ทั้งเบิดนี่ก็มีของหลายๆอย่างอยู่ในถุงนี่เนาะ บ่ว่าเครื่อง บ่ว่านม บ่ว่าเครื่องใช้พี่น้องเอ้ย แล้วก็มีข้าวสารที่หลักๆ ที่หนักๆ ได้ก็คือข้าวสารพี่น้อง ข้าวสารกระสอบละ 1,000 บาทเนาะ ข้าวสารนะ ที่เหลือก็หลายๆอย่างรวมกันนะพี่น้อง ก็หลายแสนอยู่เนาะ ทั้งเบิดเนี่ยเนาะ มื้อนี้ก็ไปผู้เดียวเด้อพี่น้อง อาจจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเป็นบางช่วงบางตอนเนาะ เพราะว่าเฮาไปคนเดียว แล้วก็ทีมงานบ่ว่างมื้อนี้ ให้บ่าวพรก็ติดภารกิจไปตามหาญาติให้ FC เนาะ แล้วก็บ่าวลาวก็ไปย่อเสาเถียงให้ตาพ่อเพิ่นว่า ทีมงานเฮาบ่ว่างก็ได้มาคนเดียวเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยนำ ถ้าถ่ายแบบวิวบ่งามเนาะ เพราะว่า <laughs> ทั้งถ่ายทั้งยกผู้เดียวเนี่ย บ่ฮู้ว่าสิยกไหวหรือบ่เนาะพี่น้อง ข้าวสารก็กระสอบละ 50 โลพุ้นนะ มาคนเดียวมื้อนี้ ก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นบางช่วงบางตอนเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ไปนำกันเลยพี่น้อง โอเคเนาะ ตอนนี้พี่น้องเฮาก็ฮอดเฮือนยายแสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ยายเพิ่นก็นั่งอยู่ <laughs> นั่งอยู่ข้างนอกไงพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่ระเบียงเลยเนาะ เฮาจะเข้าไปถามยายเพิ่นด้วยเนาะ สบายดียาย อยู่ผู้เดียวบ่
โดย
อยู่คนเดียวมื้อนี้ฮะ
เออ
เออ แล้วบ่นี่
กินแล้ว
กินกับหยัง
หลานลวกผักอันนั้นหากิน
หลานลวกผัก
เออ ผักมะยม หลานน้อยค่ะ
โดย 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 หลานเพิ่นลวกผักมาให้เนาะพี่น้องมื้อนี้
นี่แหละมาต้มนี่ นี่แหละ เจ้าอยากข้าวบ่แม่ เออ อยากข้าวเลย กินหยัง
มีอยู่บ่ข้าวกิน ข้าวกินหลายอยู่บ่
บ่หลายเลยลูก
เออ ถ้ามีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อข้าวมาให้แม่ดีใจอยู่บ่
โอ้ย ก็ดีหั้นแหละลูกหละ มีไผผ้าเพิ่นเอาไผผ้ามาให้ก็สาธุแล้ว
โดย โดย
แม่นะ งมมืดงมค่ำแล้วลูกเอ้ย บ่ได้มีไฟมีฟืน ใต้ตะเกียง
โดย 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 ใต้ตะเกียง ตอนนี้แฮ่งบ่ได้มีไฟฟ้า
บ่เลย บ่มี อยู่ลูกเอ้ย แม่นะ ทุกข์ยากกับไผจนแล้ว
อยากได้อยู่บ่แม่ แม่อยากได้อยู่บ่ไฟตากดอกตากแดดพอได้เยืองหั้นนะ
อยากได้หั้นแหละลูก
อยากได้อยู่บ่
โดย
เออ เดี๋ยวมา เฮามารอบหน้าเฮาสิซื้อมาให้
โดย
ไฟตากแดด แล้วก็เยือง พอได้แม่เยือง
โดย
กินกลางคืนน่ะเนาะ
เออ
เออ
อันนี้หมาเห่าหมาหอนกับ
บ่เห็น
บ่เห็นลูก
จักผี จักสิแม่นผี จักสิแม่นหยัง
จักคนแหละ วางหันนั่น แม่ลงได้
โอ้
แล้วก็เขาขุดตะไคร้ เฮ็ดธูปตะไคร้ในนี่แหละ เฮ็ดในนี่ เขามาแปลง แม่ลงดังไฟ จนตื่น
บ่
เขานั่นตื่น
เออ
เขาตื่น เฮ้ย แม่เอ้ย ว่ะ คอยละตื่น เจ้าลงมาดังไฟบ่แม่ เออ ลงมาดังไฟ
แบบมันบ่เห็นหุ่งอะเนาะแม่เนาะ
เออ
ลงไป อันคนจนตื่นพี่น้อง ชาวบ้านจนตื่น
ก็นั่งอยู่แหละ นั่งอยู่ในหั้นดังไฟแล้วก็นั่งอยู่ในตะไคร้ มาแต่พุ่นแล้วก็ตื่นแล้ว เฮ้ย แม่เอ้ยว่ะ เขาละตื่นมาทั้งแฮงเขาว่ะ เขาสิว่าผีหั้นแหละลูกเอ้ย
โดย โดย
ของมันมืด แม่นี่แหละลูกเอ้ยว่ะ
โดย
บ่ได้ขี้ถี่ขี้ตังดอกเขาค่ะ
โอ้
โอ้ยเนาะแม่เนาะ เจ้าละบ่มีไฟมีฟืน บ่มีแล้ว ดังไฟเตานี่แล้วว่ะ นั่งแล้วก็ดังไฟแล้ว
เจ้า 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 ก็คือตอนนี้น่ะ เฮามาถ่ายแม่แต่ก่อนหา ก็มีผู้ใหญ่ใจดีแหละ อันญาติผู้ใหญ่เพิ่นทางอเมริกาพุ้นแหละ
โดย
เพิ่นติดต่อเข้ามาแล้ว แล้วเพิ่นสิให้เฮา สิโอนเงินมาให้เฮาแล้ว สิให้เฮาซื้อสังกะสีมาให้แม่
โดย
เจ้า บัดนี้น่ะ แต่เฮามารอบนี้น่ะ เฮาสิ อันนี้น่ะ เป็นผู้ใหญ่ทางไทย อยู่ทางฝั่งไทยพุ้นแหละ
เออ
สองสามท่าน แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เอ่ยชื่อ
โดย
เพิ่นโอนเงินมาให้เฮา ให้ซื้อข้าว แล้วก็พวกหมี่ พวกปลากระป๋องหั้นนะ
โดย
มาให้แม่ก่อน มาให้แม่กินก่อน
โดยลูกเอ้ย
โดย
ไปบ่ได้แม่นะ
เพิ่นเห็นก็เพิ่นสงสารนั่นแหละเนาะ
เออ
เพิ่นสงสารแล้วก็ แต่นี่แบบว่ายายเพิ่นก็ย่างบ่ได้เพิ่นว่า
บ่ได้เลยนี่
เออ เจ้า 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 เจ้า
หากโยขึ้นนี่ก็คำบดลมบดหนาวนี่ขึ้นก็บ่ได้ แล้วหลานน้อยหั้นแหล้วบ่ดุงขึ้น
แม่ลงมานี่ บัดสิขึ้นไปนี่ก็ขึ้นบ่ได้บ่
บ่ได้ได้ คันบดลมบดหนาวของขัดนี่
นี่เนาะ พี่น้อง โดย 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 เพิ่นลงมานี่บัดสิขึ้นไปเทิงเฮือนก็ขึ้นบ่ได้
โดย
บางเทื่อต้องให้หลานโจมขึ้นเนาะ
เออ
โดย
หลานน่ะมาโจมขึ้นแล้ว
โอ้ เจ้า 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 บัดนี้แม่ต้องการนี่คือไฟเนาะ
โดย
ไฟเยืองนี่กับสังกะสีบ่
โดย โดย
โดยโดยโดย
ฉันก็ถีบพระกระตาดกระติดมันนี่แหละลูกเอ้ย
ผ้ากระ เว้าง่ายคือสังกะสีกับผ้ากระตาดอ้อมนี่เนาะ
นี่แหละ
แล้วก็ข้าวไว้กินแล้วก็กับไฟ
โดย
โอเคเดี๋ยวเฮาสิบอกเพิ่นให้เนาะ
โดย
แต่ เพิ่นแต่ว่าเรื่องสังกะสีหาเพิ่นติดต่อมาแล้วเพิ่น สิให้เฮาซื้อมาให้ แม่อยู่
เออ
โดย ก็คืออันชาวบ้านเพิ่นบอกว่าถ้าเฮาซื้อสังกะสีมาให้ก็ เพิ่นสิหาชาวบ้านแบบ ญาติอันแบบพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละเนาะแบบหมู่คู่กันอยู่บ้านใกล้ๆเฮือนใกล้ๆกันนี่หา
แม่น
ซอยกันเพิ่นว่าให้ ก็มีคนซอยรับเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้อง ขอแต่ว่ามีเครื่องมาให้เพิ่นนั่นแหละ
นี่แหละ โดย
เอาสังกะสีเอาผ้ากระจาดมาให้เพิ่น แล้วก็เพิ่นสิระดมคนมาเฮ็ดซอยเนาะ
เบิ่ง เป็นบางแล้วนี่ก็ เพื่อนนี่แหละมาเยี่ยมลูกเอ้ย
โดย
เป็นจั่งใด เออบ่ได้เป็นจั่งใดดอก เจ็บอยู่บ่ได้แห้งคันว่าเจ็บแห้งนะบอกเด้อสิไปบอกเขา
โดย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 
สิไปบอกเขาอยู่ทางอยู่หน้าพู้นแล้วให้เขามา หาเจ้าเขาว่าบ่เป็นหยังดอกว่ะ
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า เดี๋ยวถ้าจังใดก็เดี๋ยวเฮาสิ ขอโตไปยกเครื่องมาให้แม่เพิ่นก่อนเด้อแป๊บหนึ่งเนาะ
โดย
เพราะว่ามื้อนี้เฮามาผู้เดียวก็ <laughs> บ่มีคนยกซอย
เออ
โดยโดยโดย โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ได้เอาเครื่อง มาให้ยายแสนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เอาเตียงกันยกขึ้นผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เมื่อย <laughs> ยกคนเดียวเนาะทีมงานประมาณนั้นมื้อนี้
เมื่อย
ก็มี นี่เด้อแม่ตู้
โดย
มีข้าวสารกระสอบหนึ่ง50โลเนาะ ก็แล้วก็มี ขนมสองกล่อง แล้วก็ไข่แตะหนึ่งเนาะ แล้วก็ปลากระป๋อง แพ็คหนึ่งแล้วก็นมสองแพ็คโอวัลตินสองแพ็ค แล้วก็ในนี้ก็มี พวกแป้ง แล้วก็ <laughs> ซันไลต์ล้างจานน้ำมันเพื่อจะได้ไว้ทอดหั่นทอดนี่เนาะ
โดย
แล้วก็น้ำปลาสบู่ แล้วก็แฟบพี่น้องเอ้ย ก็คือครบชุดนั่นแหละเนาะ
นั่นแหละลูกหลา
<laughs> เพราะว่าอันเงินทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ เป็นของ อันผู้ใหญ่ใจดีเด้อทาง
โดย
เพิ่นแต่เพิ่นบ่ให้เอ่ยชื่ออยู่ทางประเทศไทยเพิ่นแหละ
โดย
สองสามท่านที่ซื้อ เครื่องมาให้ยายในมื้อนี้เนาะ
โดย
ก็อยากให้ยายน่ะ อวยพรให้เพิ่นแหน่เจ้าของเงินนี่เนาะ
เออ
เว้าผ่านนี่แหละอวยพรให้
เออ
เจ้าของเงินเพิ่นนี่เนาะ
ให้อยู่ดีมีแห้งลูกเอ้ยให้บุญมั่นขวัญยืน ให้มี เวียกมีงานนะชายก็ให้ลูกมีหน้ามีตา
เจ้า สาธุเนาะ
ให้เพิ่นหักสิแตงแพงชิงไข่ลูกละ
เจ้า
ให้คำให้คูณลูกเอ้ยคันลูกช่างขอบช่างครัวแล้วก็ให้ มีให้ มีเลี้ยงลูกเต็มพาง่าย เลี้ยงลูกชายให้เต็มพาเข่า ให้ค้ำคูณ ค้ำคูณลูกหลา
สาธุเนาะ ก็มื้อนี้เฮาก็ได้เอาเครื่องมาให้ยายเพิ่นแหละพี่น้อง ดีใจบ่ยาย
โอ้ย ก็ดีหั้นแหละลูกหลาแม่
<laughs> อัน ยายมักกินอยู่บ่นมโอวัลตินนี่
มักอยู่
ฮะ
มักอยู่
เอากินให้เบิ่งดู เฮาอะ กินให้เพิ่นเบิ่งดูว่า เอายาย อ่ะ กินให้เบิ่งดู แซ่บอยู่บ่
เออ แซ่บอยู่ลูก
<laughs> แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ หวานอยู่
หวาน <laughs> มีแฮงอยู่บ่ได้กินแบบนี้
แม่บ่ได้ชูชื่อกินจักเทื่อแล้วลูกเอ้ย
บ่
บ่มีแม่นะ
เออ อยากกินอยู่ แต่ก่อนหากบ่มีเงินซื้อกินเนาะ
แม่นแหละ
โดย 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 เพิ่นก็อยากแน่เนาะพี่น้อง คนเฒ่าเพิ่น เพราะมันตินบำแนวบำรุงเนาะ
โดย
หวานอยู่บ่แม่
หวานอยู่
กินข้าวกับลวกผักมื้อนี้ติยาย
แม่นแหละ
<laughs> เพราะว่าเฮาก็ซื้อแนวมัน ถ้าสิซื้อของแบบพวกปลาพวกซี้นมันผัดจะมันเน่าเนาะ ยายบ่มีตู้เย็นเฮาก็ซื้อ
บ่เลยลูก บ่มี
พวกแห้ง พวกแนวแห้งเนี่ย พวกไข่แล้วก็พวกขนมเนาะ
แม่น
แล้วก็ปลากระป๋องเนี่ยมันบ่บูดบ่เน่าเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็อยากซื้อมาให้เพิ่นอยู่แนวนั้น แต่มันบูดมันเน่า ข้าวสารสอบหนึ่งนี่กินได้เหิงอยู่บ่
เหิงอยู่
เหิงอยู่บ่ โอ้ โดย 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 บัดนี้เป็นแนวใดความรู้สึก ดีใจอยู่บ่ได้เครื่อง
โอ้ย ก็ดีหั้นแหละลูกหลา ดีหมกดีใจอยู่แหละลูกเอ้ย
จะเคยได้อยู่บ่แบบนี้
บ่เลย บ่เคยได้เลย
ยังบ่มีไผเคยให้จักเทื่อบ่
บ่
เออ แต่เก่าก็มีแต่ได้ลูกนำลูกนำหลาน ชาวบ้านชาวเมืองเอาให้กินเนาะ แนวกินเนาะยายเนาะ โดย
ได้นำลูกนำหลานนำบ้านนำเมืองแล้วเพิ่นมา เข้ามาแล้วก็เข้ากายเลย กินหยังแม่เฒ่า บ่ได้กินหยัง อันผู้ข้อยซื้อที่ให้เจ้าเบิ่งมื้อนั้นหั้นแหละ
โดย
ได้กบ เอากบมา ได้ปลาก็เอาปลามาให้ บ่ได้ประมาทอยากทานลูกหลา
เออ ก็ชาวบ้านชาวช่องเอาให้แต่เก่าเนาะ
เออ ข้าวก็คือกัน
ข้าวน้ำก็ใส่กินนำชาวบ้านชาวช่องเนาะ
เจ้ามีหยัง บ่มี บ่มีข้าว บ่มีข้าว อยู่ซื่อๆ นี่ มันปั้นมาให้
โดย โดย
บ่หลายแล้วลูกเอ้ย ก็ช่ำนี้ก็อิ่มบ่เฒ่า อิ่มบ่อิ่ม ขานปากน่ะอิ่ม ก็กินกับแม่เลยๆ นะ อิ่มได้ลูกเอ้ย ส่ำนั้นน่ะ
โดย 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 ก็ถือว่าแม่ยายกินผู้เดียวก็กินบ่เปลืองเนาะ กินบ่ได้หลายเนาะ
บ่เลย
กินน้อยๆ ตอนนี้ก็สิได้กุ้มเพิงอยู่ดอกเนาะยายเนาะ
เออ เพิงอยู่
นี่เนาะ เครื่องนี่เนาะ เฮาก็ซื้อมาให้เพิ่นจำนวนหลายเติบพี่น้องเอ้ย
บ่ให้บาปให้เวร
เจ้า บ่เป็นหยังเนาะ เฮาไปบ่ได้
นั่นแหละจังว่า โอ้ย ยอมือขึ้น ขอให้ผู้ข้าได้เห็นลูกเห็นหลาน ได้เห็นเหลนเห็นหลอด
เจ้า
เออ ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงแล้วผู้ข้านี่
โอ้
หูหนวกตาบอด
ย่างก็ย่างบ่ได้เนาะยายเนาะ
ย่างบ่ได้ บ่ได้แล้วมันเข่งได้ลูกเอ้ย เข่งกระโดดนี่เอ็นคลองนี่
เพิ่นก็ย่างบ่ได้พี่น้องเอ้ย
กัน นี่แหละ อันนี้แหละ
จักสิว่าจั่งใดเนาะ
คันลงมานี่ก็บ่ลมบ่หนาวแล้วก็ลุกบ่ได้ ฮ้องเอาหลาน หลานเอ้ย อำเอ้ย มาเอาผีตายใจบ่ขาดขึ้นแด่ เว้าเองนี่แหละลูกเอ้ย บ่ได้ปอดไหว
ยายก็เว้าไปเนาะ
โย บ่เว้าได้ได ตายใจบ่ขาดแล้วย่างก็บ่เป็น
<laughs>
มันก็มาจม อันขี้แห่นี่ก็อุ้มขึ้นพุ้นแหละ เข้าพุ้นแหละ ในพุ้นแหละ
เจ้า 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 โดย
เขาถามนะ เขาก็เจ็บบ่แม่ บ่ บ่ได้เจ็บ บ่ได้เจ็บดอก
แต่ก็เจ็บอยู่ หากเว้าเอาอดเอาเนาะ เพิ่นก็เจ็บอยู่ หากลูก บรรดาลูกหลานถามเพิ่นว่าบ่เจ็บพี่น้อง เพิ่นก็อดเอาแหละเนาะ
นี่แหละ
โดย
ฉันก็น้อยบ่เว้าแล้ว แล้วยิน
โดย โดย โดย
มีแต่อยู่เว้า ยามีโกมีกา โอ้ย อยากกินเด้
โดย โดย โดย
มัน
แม่กินกาแฟได้บ่ กาแฟได้บ่ มันเป็นกาแฟแบบบำรุงข้อเข่านะ ปวดหัวเข่าหัวขานะ
ได้
เดี๋ยวรอบหน้าเฮามาเดี๋ยวเฮาสิซื้อมาให้
โดย
เด้อ ครับ นี่ ตอนนี้แม่ก็ยังขาดที่ว่าอยากได้สังกะสี แล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์เนาะ แล้วก็ผ้ากระตาดอ้อมเฮือนเนาะยายเนาะ
โดย
โดย ตอนนี้เพิ่นก็ยังขาดคือสังกะสี แล้วก็ผ้ากระจาดอ้อมเฮือนพี่น้อง แล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์ เพิ่นอยากแบบว่าพอได้ให้มีแบบเปิดไฟยามตอนกลางคืนนะ พอเห็นหุ่งเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง
พอเห็นหุ่งเห็นหุนลูกเอ้ย
หลังจากที่เฮาเอาเครื่องมอบให้ยายเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ยกกระสอบข้าวและยกเครื่องเข้าไปไว้ในเฮือนยายเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้พาพี่พาน้องเลาะชมเบิ่งเฮือนยายเนาะ รอบๆ เลยแหละว่ามันมีหม่องรั่วหม่องขาดหม่องใดแหน่เนาะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะ เพราะว่าเฮือนยายก็ค่อนข้างที่จะผุพังเบิดแล้วแหละพี่น้อง มันเซๆ เบิดแหละเนาะ ถ้าว่าลมพายุเข้าแฮงนี่ ข้อยก็คิดว่าน่าจะบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยายเพิ่นยังขาดสังกะสี และผ้ากระจาดฮอบเฮือนเนาะ เพิ่นอยากได้ แล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ย ที่พอจะมีแสงเยืองให้ยายยามกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอให้ยายอยู่ แบบว่าพอให้เพิ่นเยืองเวลาตอนกินข้าวกินน้ำได้พี่น้อง เวลาเพิ่น พอให้เพิ่นเห็นหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ใช่ กลับก่อนเด้อยายบัดนี้เด้อ
เจ้า
อยู่ดีมีแฮงเนาะ มื้อหน้าเฮาสิมาหาใหม่เด้อ เฮาสิแวะมาหาใหม่
เจ้าก็คือกันลูกเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ปลอดหายภัย ลูกเอ้ย
โดย โดย เฮาขอตัวกลับก่อนบัดนี้ โดย บ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบายเป็นบ่ บายดู
บายบาย
<laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว กลับแล้วยาย บ๊ายบาย อยู่ดีมีแฮงเด้อ เจ้า เจ้า โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้เอาเครื่องให้ยายแสนเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ พี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบบุญขอบคุณแทนยายแสนเพิ่นหลายๆ เนาะ ที่ได้มีความเมตตายายแสนเพิ่น แล้วก็ส่งเงินมาให้ในครั้งนี้เนาะ ขอให้ทุกท่านที่ได้โอนเงินเข้ามาให้เนาะ หลายๆ ท่านทางฝั่งไทย แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เอ่ยชื่อพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ ไปทางใดก็ให้มีคนฮักคนแพงเนาะ ขอให้ท่านจงโชคดี ร่ำรวย ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ สาธุเนาะ ทุกท่าน สำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะ ต้อง บ่าวเตียงอยากขอโทษเนาะ ขอโทษ FC และผู้ใหญ่ผู้ชมทุกท่านนั่นแหละ ที่ฮับชมเบิ่ง เพราะว่าเห็น FC บ่นมาหลายๆ คนแล้ว แบบว่า เวลาบ่าวเตียงไปสัมภาษณ์ผู้เฒ่าผู้ใหญ่เพิ่นหั้น แบบว่าเพิ่น มันก็บ่ บ่าวเตียงบ่มีไมค์เนาะ เห็นเพิ่นบ่นๆ มาให้ว่า มันก็บ่ได้ยินเสียงหั้นแหละ บ่ได้ยินเสียงผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ เวลาเฮาไปสัมภาษณ์บ่ได้ยินเสียงเพิ่น และเพิ่นบ่นมาให้บ่าวเตียงซื้อไมค์แหน่ ไปซื้อไมค์ไปเหน็บปกเสื้อเพิ่นแหน่เนาะ เวลาเว้าหั้นมันจั่งได้ยินเสียง บ่าวเตียงก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะ สำหรับ FC ทุกท่าน เพราะว่าให้เว้าตรงๆ เลยก็คือแบบบ่าวเตียงยังบ่มีเงินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ เพราะว่ารายได้จากยูทูบบ่าวเตียงก็ยังบ่ได้ได้เนาะ หากะผ่านกฎ แต่ว่าเพิ่นน่ะทันได้ส่งพินมาให้พี่น้อง ก็ยังบ่มีรายได้เนาะ บ่าวเตียงก็เป็นจิตอาสาซื่อๆ แล้วก็มีผู้ใหญ่ที่โอนเงินมาให้ แล้วก็ให้ซื้อเครื่องไปให้ผู้นั้นผู้นี้ บ่าวเตียงก็ไปเนาะ บ่าวเตียงยังบ่มีทุนนั่นแหละตอนนี้ เพราะว่ายังบ่ได้มีหยังเนาะ ให้ ก็ต้องขอโทษขออภัย FC นำแหน่เนาะ ถ้าเสียงบ่ชัดเสียงบ่แจ้งก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะ บ่าวเตียงยังบ่มีงบประมาณพี่น้องเอ้ย ตอนนี้หายังขาดหลายๆ อย่างหั้นแหละเนาะ แต่ว่าเฮาก็ ด้วยใจที่เฮามัก เฮาก็อยากเฮ็ดพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็ยังขาดหลายอย่างอยู่เนาะ ในการถ่าย ถ่ายนี่ก็ข้อยก็ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนี่แหละถ่ายพี่น้องเอ้ย ก็อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะ เพราะว่าเฮาก็ยังบ่มี ถ้าให้เพียบพร้อมก็คงสิบ่ได้ถ่ายดอก ความคิดของข้อยก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งตามกำลังตามที่เฮามีแหละพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ สำหรับ FC เพราะว่าเพิ่นแนะนำมาแบบว่า อยากให้ข้อยซื้อแบบไมค์เหน็บเสื้อแบบของบ่าวใจ แบบของบ่าววิลลี่หั้นนะ ข้อยว่าไปถามเพิ่นแบบราคาก็ 7-8,000 บาทเนาะพี่น้อง ขั้นต่ำๆ คือ 6,000 บาทพี่น้อง เพราะว่า <laughs> ข้อยคงบ่มีเงินดอกพี่น้องเนาะ ระดับนั้น โอ้ ถ้าข้อยมีระดับนั้นผัด ข้อยคงสิอยากไปซ่อยคนก่อนนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าก็มีอยู่ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่เพิ่นให้มาค่าน้ำมกน้ำมันมาแหละ แต่ว่าสิบ่พอพี่น้อง จะไปซื้อไมค์เหน็บพกเสื้อระดับอัน 7-8,000 บาทเนาะ บ่าวเตียงก็คงสิบ่มีความสามารถพี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ ถ้าให้บ่าวเตียงมีทุนแล้วก็ให้บ่าวเตียงมีงบก่อนเด้อ พวกบ่าวเตียงสิซื้อเนาะ ตอนนี้ยังบ่มีอยู่พี่น้อง ก็อดทนเบิ่งนำกันแหละเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยนำหลายๆ <laughs> สำหรับ FC ทุกท่าน เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเตียงก็ขอให้พี่ให้น้องเนาะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป แล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องทุกคนเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเตียงก็ขอตัวลาไปแล้วเนาะ ได้มอบเครื่องให้ยายแสนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อย ได้รอบหน้ารอบในก็มีผู้ใหญ่ใจดีสิฝากเงินมาให้อีก อาจจะซื้อสังกะสีมาให้เพิ่น และไฟโซลาร์เซลล์เพิ่นอยากได้ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นขาดแคลนอยู่บางนี่ตอนนี้ เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเตียงขอตัวลาไปแล้วเด้อพี่น้อง สำบายดี